พ่ออมกอนการศกร์ระวางเพชรน้ำคองนักมวยลาวพบกับทางนั้นแกนพิทักษ์โดนวางสายนักมวยจากประเทศไทยนะมันฮับประกันความมันความเดือดแน่นอนนะคุณนี้นะถามเบอร์สำกันแรงวันนี้นะเจ็กุมภา 2, สองพันสิบห้าไปเบิร์ประเด็นสัมภาษณ์ก่อนเกมนะกับเป็นทางนั้นเพชรน้ำคองเนาะที่ว่าตั้งเป้าเอาชนะนาทางนั้นแกนพิทักษนะ์เนาะโดยการนอร็อกเพื่อจะนําโบนัสไปซวยคนพิการเป็นใจบุญอีกครั้งหนึงนะ่งก็คือทางนั้นเพชรน้ำคองมุมคุณเพชรนักมวยลาวเนาะ เก็บขอ้อผิดพลาดจากสองไฟที่เสียไปมาเป็นบทเรียนและก็ศึกษาคููแข่งก่อนว่าจะกลับมาแก้โตไม่นะทีจะขึ้นเซากับทางนั้นแกนพิทักษ์โดนบางทรายนะเป็นมวยทรายซีมือดีหลากหลายซีมืออายุ2 5ปีในกติกามวยไทยซกเป็นคูที่เจ็ดในพิกัดเฉพาะก็คือแคโอเวนคอยสซองป้อนือว่า55กิโลกรัมทีไว้ที่วทมวยวันลุมพินีหินลานอินชา นครหลวงบางกอกประเทศไทยจะสบกันเป็นคู่ที่เจ็ดนะซึ่งว่ารายการนี้จะเริ่มตั้งแต่เวลา19บเโมงสานาทีเป็นต้นไปอาจจะได้สบกันประมาณ8ปดโมงไปน้อยนึงเนาะถต่าเบิรงนกันนะซึ่งว่าจะเบิรงกันแบบจุดใจกันเลยนะผ่านการถ่ายเท่าสด4 2ทางเดี๋ยวแอดมีเฉลยจะถ่ายคลิปกันกันนะไปเบิรงนกันมาถ่ายท่าสดทางสองทางได้ไดกันแนะ่ เดี๋ยวนี้เราไปเบิงเริ่มต้นกันทีการสั่งน้ำหนักกันเนยลยรุ่นแคทเบดหนึ่งห้อยสองสองเพชรน้ำโค้งมงคลเพชรสั่งได้หนึ่งหนะ้อยสาวเอสจุดสี่ปอนด์นะอยู่ในพิกั 1, ดหนึ่งสองสองปอนด์โซนาร์แกนพิทักษ์สั่งได้หนึ่งห้อยสาวเอสจุดแปดปอนด์นะหนักกว่าน่อยหนึ่งนะกับออนไลน์นะเป็นกล้ามเท่านั้นนะอยู่ในพิกัดหนึ่งห้อยสองสองปอนด์การสั่งน้ำหนักเป็นฟานซอรุยนะไปตามสไตล์การสั่งน้ำหนักประเสริฐหน้ากันข้างทมิดนะว่ากินเลือดกินเนื้อกัน สมว่นี่เขาจะไปเจาะความพร้อมของธนายเพชรอุโมคงโดยเฉพาะก็ได้เนาะส่วนมาข้อมูลของธนายแกนวิทักษนะ์ในแอดกันเแ็ดคลิปไปก่รน,นีเนียวกันแล้วนะแอดจะมีการแปะล,ลิงก์ไปเบิางข้อมูลของเพิ่นได้เนาะสถีจิการสกยไฟบ่ธรรมดาหนะน,น,นุ่แข่งของธนายเพชรอุโมคงโดถือว่านัน,นี่เป็นงานหนักนะเดือดแน่นอนนะแต่แอดก็ยกให้ทั้งนั้นเพชรอุโมคงเหนือกว่าเนาะมีโอกาสชนะได้นะมีโอกาสชนะน็อกได้อีกเนาะก็บดัเบิ้งนํากันส่วนกรณีเพชรอุโมคงสกไปแล้ว6ไฟเนะชนะ3แล้วก็เสียสามนะ สติการชนะอยู่50%เคยได้โบนัสไปถึง2องขัง้งก็คือขั้งหน้า3ามแสนห้าหมื่นบาทรวมก็เป็น7จ็ดแสนบาทจากการเอาชนะคู่แข่งชนะส